เอาละครับวันนี้ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ เราก็มาอยู่กันในเกม ROV ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องด้วยนะฮะ ไปชมกันเลย เอาละฮะวันนี้ก็มาอยู่กับ mage สาย support อย่าง ISHAR นะฮะ mage สาย sup damage จับต้องได้ ด้านบนทีมเราเป็นเวเลสครับ เจอกับทาชิ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตอนนี้ขึ้นมาช่วยเพื่อนฮะ และเหมือน mage ฝั่งเราจะลงไปช่วยด้านล่างครับ ตอนนี้ก็รีบกลับไปแทนตำแหน่ง mage ก่อน ด้านล่างเหมือนจะมี fight เกิดขึ้นครับ ตอนนี้หยานลงไปช่วยแล้ว เราก็มาเคลียร์ creep ชุดหนึ่งก่อนครับ เพราะว่าตอนนี้น่าจะยังไม่มีการปะทะกันเกิดขึ้น ไอชาตัวนี้ก็เพิ่งซื้อมาสดๆฮะ โลยังสีเทาอยู่ฮะ ฝึกกันไปสดๆกันแบบนี้ไปเลย พอเข้าไปทดสอบ skill มาแล้วนิดหน่อย เอาละครับลงไปช่วยเพื่อนด้านล่างฮะ ตอนนี้เหมือนเพื่อนจะโดนไล่ต้อนไปครับ นี่ก็ถอยครับ แต่เราโดนลุมครับสี่ตัวครับ กด skill ไปครับ เรียบร้อยครับ โดนเก็บไป เพื่อนเราเข้าไป fight ต่อฮะ แต่เหมือนจะโดนมังกรตวัดหางครับ ก็โดนเก็บไปครับ ไม่รอดครับโลลิออน
Defeated. An enemy has been defeated.
ในทีมบอกพวกโลเทาฮะ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร เราก็ฝึกไปครับ แต่เราเข้าใจเกมก็สามารถช่วยทีมได้เยอะขึ้นเลยฮะ จังหวะนี้ก็ขังบัตเตอร์ไฟครับ วิปเรารอดได้ครับ ตอนนี้ก็ทำหน้าที่แทนวิปไปก่อน เพราะเหมือนว่าวิปจะเลือด low มากครับ
สี่เล็งสูลิง
โอเค โอเค มาช่วยวิปเก็บมังกรฮะ
An enemy has been defeated.
มังกรเล็กไปก่อน เงินจะได้นำครับ หยานเราเก็บ dark ไปได้ ตอนนี้ก็ขึ้นไปเช็คพุ่มให้เพื่อนครับ มีด้านล่างมีเทลนัทฮะฝั่งตรงข้าม damage ค่อนข้างแรงฮะก็ทิ้งระยะกันออกมาก่อนฮะ mage ฝั่งเขาเป็นอีกนิดครับส่วน support เป็นอาญาครับตอนนี้อาญาขี่อีกนิดออกไปเราก็มาเก็บ creep ป่าครับ พยายามกันฝั่งตรงข้ามให้เพื่อนครับกด skill ไล่ออกไปครับ มีเทลนัทมาป่วนครับแต่ทีมเราก็ได้ creep ป่าไปครับ ตอนนี้ก็รอจังหวะฮะว่าจะมีใครลงมาเติมไหม นี่ก็พยายามเคลียร์ creep ไปก่อนครับอย่าให้ creep เข้าป้อมครับไม่งั้นจะโดนโถมฮะ
Ally has been defeated.
มีเทลนัทเข้ามาฮะ นี่อีกนิดตามมาข้างหลังครับเหมือนจะตลบหลังครับแต่เรากด ulti พยายามหลบหนีออกมาก่อนครับ ถอยได้ถอยครับวิบถอยได้ถอย อันนี้กดอะไรได้กดไปก่อนฮะ หนีออกมาได้ ฝั่งตรงข้ามจะมี skill ที่ค่อนข้างแรงครับเปลี่ยนเป็นโล่ เอ โอ อี ให้เพื่อนฮะ ตอนนี้ก็มีของ sup เป็นโล่ เอ โอ อี นะครับพอจะสามารถช่วยกัน damage ให้เพื่อนได้สักนิดสักหน่อยก็ยังดีฮะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
นี่ก็พยายามดันป้อมครับ ตอนนี้มีเทลนัทอยู่คนเดียวฮะก็ตีป้อมไปฮะน่าจะได้แล้วฮะกด ulti ไล่ออกป้อมไปก่อนเรียบร้อยครับ
Team has destroyed a tower.
นี่ก็พยายามเดินตามวิบไปก่อนครับว่าเดี๋ยววิบโดนฮะ ก็เอามาช่วยเอามังกรครับแทงให้เลย หยานเข้ามาเติมครับ ได้รองเท้าเจาะเวทแล้วฮะเหมือนทาชิเข้ามาจะลาดมังกรครับแต่โดนเก็บไปครับเรียบร้อยอาญา skill มาไม่โดนอะไรฮะถอยก่อนครับตอนนี้
รวบตัว
ด้านวนเวเลสเหมือนจะเสียเปรียบครับต้องขึ้นไปเติมเพื่อน โดนบัตเตอร์ไฟไล่ฮะ แวะเอาตีอีกนิดครับลดเลือดไปสักนิดหน่อยฮะ มีโลลิออนขึ้นไปเติมเวเลสแล้วฮะส่วนยานก็ตามไปตอนนี้ก็มาเคลียร์ creep กลางให้เพื่อนก่อนฮะ แต่เหมือนเวเลสจะถูกบัตเตอร์ไฟเก็บไปฮะแต่โลลิออนเรายังตามครับ บัตเตอร์ไฟมีอาญาขี่อยู่ครับเลยเจ็บหนักฮะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี ระวังพุ่มไม้ด้วย
damage ค่อนข้างแรงหยานเราขึ้นไป fight ฮะ เก็บบัตเตอร์ไฟมาได้ฮะทาชิเข้ามาเรากด ulti กันไปก่อนครับ วิ่งตามไปครับอาญา หยานเก็บไป double kill ครับ ขึ้นไปช่วยพี่หยานตีป้อมฮะ น่าจะเก็บป้อมนี้ไปได้ครับ
เคลียร์คลิปเลน
ก็เดินอ้อมไปฮะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เพื่อเจอศัตรูในป่าจะได้ช่วยกันได้ฮะ ก็แวะมาตี creep ครับ เวทป่าฝั่งตรงข้ามไปฮะ เพื่อไม่ให้เขามีเงิน ก็มาช่วยหยานตี dark ต่อครับ เรียบร้อยครับ เก็บ dark ไปได้ ก็ลงมาเลนกลางต่อเลยฮะ มีอีกนิดตัวเดียว นี่ดักรอจังหวะเปิดฮะ อีกนิดเข้ามาครับ กด skill ว่าวไปครับ ไม่เป็นไรฮะ มีอีกนิดพยายามกันป้อมครับ กด ulti ไล่ออกป้อมไปก่อนฮะ น่าจะเก็บป้อมได้ แต่เหมือนว่า creep ไม่เข้าฮะ creep ยังมาไม่ทัน เทวนาเขากลับมา
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ขึ้นมากันป้อมกลางให้เพื่อนครับ ทาชิหลบอยู่ในพุ่มครับ กด ulti กดล็อกไว้ครับ โดนป้อมตีไป ทาชิเข้ามาปาดเราไป แต่เราก็เก็บทาชิมาได้ฮะ แลกกันไปครับ
An enemy has been defeated.
พยายามดันล่างขึ้นไปฮะ เพื่อให้ wave ไปดันให้ได้ไกลที่สุดนะฮะ จะได้เก็บ object ต่อฮะ
ถอย
แต่เหมือนว่าฝั่งตรงข้ามจะรู้ฮะ ก็เลยมาป่วนเล็กๆน้อยๆฮะ ก็รอจังหวะครับ วิบเปิดมังกรครับ เราเข้าไปแทงช่วยฮะ
ถอย
แต่เหมือนจะไม่ไหวฮะ แต่วิบยังตีอยู่เราขึ้นไปหาทางกันให้เพื่อนก่อนฮะ ขึ้นไปช่วยเพื่อนก่อน อย่างเราเปิดบัตเตอร์ไฟไปแล้วครับ วิ่งเข้าไปช่วยครับ กด skill ครับ บัตเตอร์ไฟโดดใส่เราไม่เป็นไรครับ กด ulti ไม่ให้อีกนิดหนีครับยานเก็บไปครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เรียบร้อยครับ ยังมีอาญาเหลืออยู่ครับ อาญา flick ครับ flick ตามครับ กด skill ไป เก็บอาญามาได้ครับ แต่เหมือนจะมีทาชิครับ หนีไปได้ ตอนนี้ก็ไปดันป้อมต่อ ไปเคลียร์ creep สัก wave หนึ่งครับ เรามีเวเลสมาด้วยฮะ วิบเก็บมังกรไปได้ครับ เรียบร้อย ต่างคนต่างทำหน้าที่ฮะ ตอนนี้ก็พยายามดันป้อมบนต่อครับ เวเลสเช็คพุ่มไป รีบเคลียร์ creep ครับ น่าจะได้ป้อมนี้ฮะ โอเค มีเทลนัทมากวนครับ ยิง skill stun มา เรากด ulti ขังครับ กด skill หนึ่งสวนออกไปครับ แลกกันไปคนละทีฮะ โดนขี้ด้วยฮะ แรงมาก ป่านี้โลลิออนยกสวยครับ เวเลสเก็บไปครับ จังหวะนี้สวยจับสวยจับ
รวมตัว
นั่นแหละฮะ โลเทาฮะ โลลิออนก็โลเทาเหมือนกันฮะ ไม่เป็นไรครับ ต่างคนต่างทำหน้าที่ครับ เข้าใจเกมก็พากันชนะได้นะฮะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ จังหวะนี้ได้เปรียบครับก็มาเปิด dark ให้เพื่อนฮะ ตีไปรอไปก่อนฮะ เดี๋ยวเพื่อนก็ตามมา Damage ค่อนข้างแรงฮะ อันนี้มีเพื่อนเข้ามาช่วยเสริมนะครับ น่าจะเก็บ Dark ไปได้สบายฮะ
ดีมาก
โอเคครับ ตอนนี้น่าจะดันต่อได้แล้วฮะ มารวมกันตรงกลาง
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ที่หยานเราเข้าไปเก็บ buff ฟ้าก่อนฮะ โดนเทลนะครับ กด ulti ขังไปก่อนครับ ทาชิเข้ามากลางวงไฟครับ flick หนีออกมาครับ กด barrier ให้เพื่อนครับ ยังพอทนไหวครับ แต่โดนเทลนัดเก็บไปครับ แต่เพื่อนยังได้เปรียบครับ ไล่กลับไป ทีมเราเก็บมาได้สองแล้ว ตอนนี้พยายามดันป้อมกลางกันอยู่ แต่เหมือนมีอีกนิดครับ เขาเคลียร์ creep ค่อนข้างไว นี่ก็เข้าไปช่วยเพื่อนครับ กด ulti ไปแต่เราเสียโลริออนครับ โดนดันออกมาครับ จังหวะนี้เข้าไปไม่ถึงครับ แต่เพื่อนตามแล้ว แต่เหมือนจะไม่ทันครับ ตอนนี้ก็มารวมกันเอามังกรก่อนฮะ เพื่อความได้เปรียบในการ fight ครั้งต่อไปครับ รีบเก็บก่อนฮะ นี่ก็วิป damage ค่อนข้างแรงแล้วฮะ ตอนนี้ก็ช่วยวิปไปก่อนฮะ เรียบร้อยครับ เก็บมังกรไปได้
สุดยอดพุ่มไม้ด้วย ถอย
ขึ้นไปช่วยเพื่อนตรงกลางครับ บัตเตอร์ไฟครับเข้ามากด skill ล็อกไปครับ flick หนีออกมาก่อนครับบิฟพยายามยิงต่อไปครับ เก็บบัตเตอร์ไฟมาได้ครับ หยานเก็บทาชิครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็เหลืออาญาฮะ แล้วก็เทลนัสครับ อาญาโดนเก็บไปครับ จังหวะนี้น่าจะขึ้นป้อมได้ครับ เทลนัสพยายามเคลียร์ creep ครับ นี่มีอีกนี้ครับ กันป้อมอยู่ ป้อมล่างน่าจะไม่เหลือ เรียบร้อยครับโลริออนได้ป้อมล่างไป อันนี้ก็เข้าพยายามเข้าไปช่วยเพื่อนก่อนนะ creep เข้าพอดีครับ ดันป้อมกลางต่อเลยครับ เรียบร้อยครับ หยานเข้าไปเก็บเทลนัสเรียบร้อยครับ แต่โดนอีกนิดสวนกลับครับ นี่ก็รีบตีป้อมครับ น่าจะจบแล้ว ขอบคุณทีมทุกคนนะครับ ขอบคุณผู้ที่รับชมแล้วก็กดติดตามทุกท่านนะฮะ ฝากคอมเมนต์แนะนำวิธีการเล่นหรือแนะนำไอเทมมาได้นะฮะ ฝากคอมเมนต์ได้เลย เพื่อนำไปฝึกครั้งหน้าครับผม เอ็ม วี พี ของเราครับวิปครับ ฮีโร่ carry damage ค่อนข้างจัดเลยฮะ รอบนี้ ไปแล้วฮะ บ๊ายบายขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ไปแล้วฮะ บ๊ายบาย